ใช่ไหมนี่
แมน
พี่นัทธริกาโอ้ว่ามีคิวขึ้นเป็นตะยันแท้
โอ้ยอรจวงคนสวยคิดถึง
ฟิลเตอร์นะแดงมันตรงอยู่
สวัสดีจ้า ต้องนอนดมผ้านำพะนะ
อืม แมนขันเล่ามาแล้วก็สิ มานอนดีแล้วให้คอยนอนเบียดเจะของจะเสียให้เขานอนเบียดอีหยังมันน้อย
อืม ข่อยหัวว่าซั่นพะนะ อยากเห็นน้องบอยน้องแอน พ้อกันมื้ออื่น
<laughs> อีจวงสิเป็นคนไทย
อวดแท้บ่บ่
อีจวงสิเป็นคนนัดกับถ้าเบิ่งแม่ยายอาดเด้อ แม่ยายอาดสิมาก่อนหมู่หอแม่ยายอาดต้องออกมาหับเฮา
มีอ่านแล้วบ่หนึ่งร้อยดวงนี่พี่ยังนี่
พี่อ้อเหรอ มาขิงคือกัน <laughs> ขำน้องแอนอีหลีแล้วสิเครียด
มี ผ้าห่มหอมบ่จ้าว่าซั่น บ่กล้าซักเลยค่ะ